สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ทางบ้านนะคะที่ยังขึ้นฮอดและติดตามเปิ้นอยู่นะคะ ว่าช่วงนี้เปิ้นติดงานนะพี่น้องบ่ไปลำพญาแนมพญาแถนนะคะบ่ค่อยว่างเลยจ้ะตั้งแต่เดือน3เท่าเดือนนี้ก็สิหยุดอีกก็สิเดือน5เดือน6เดือน7ก็ต้องออกลำต่อพี่น้องมันบ่มีเวลาเลยคือ
อืม
มื้อเว้นมื้อนะจ๊ะป่อหนูต้องไปนะมันบ่ไปก็บ่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็มานำคือเก่านะคะ
อื มค่ะเพราะว่าน้องเปิ้ลเพิ่นอยู่นำแถนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะน้องเปิ้ลมื้อนี้เนาะ
ค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งกลับมาจากไอ้
ก็หลัง
บ้านบกหมู่ว่าน
ค่ะเพราะว่าจ่าป้อเองก็
ค่ะไปลำมาค่ะ
ถามน้องเปิ้ลตลอดค่ะท่านผู้ชมติดต่อน้องเปิ้ลตลอดว่าน้องเปิ้ลเป็นจั่งใดช่วงนี้ฝันบ่ พอดีว่ามื้อนี้เนาะน้องเปิ้ลเนาะน้องเปิ้ลเพิ่นมีเรื่องราวความฝันสิมาเว้าให้
ค่ะ
FC ทางบ้านฟังเป็นจั่งใดน้องเปิ้ลฝันว่าจั่งใดรอบนี้
ก่อนอื่นก็ทั้งฝันนำแล้วก็ทั้งไอ้ พ่อพญาแถนนะคะทั้งดอปู่ตาเพิ่นนะปู่ฤาษีเพิ่นเข้าทรงมันก็บอกมานะจ๊ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นหนูจะเท้าความก่อนงวดที่แล้วมาหนูก็ว่าสิติดต่อจ่าป้อมาอยู่แต่เผอิญหนูบ่มีเวลานะคะเพราะว่า
ค่ะ
หนูต้องออกเดินสายของหนูคือกันนะจ๊ะค่ะจ่าป้อ
ค่ะ
ไอ้ปู่ตาบรรทพะเพิ่นมาเข้าทรงอาจารย์นะคะเพิ่นบอกมา503นะจ๊ะบังเอิญเลขกันออก603แต่ว่าผู้ใดซื้อ 2โต้เพิ่นก็ถือนะจ๊ะ
อืม โอ้ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็ขีดเส้นใต้ไว้จังซี่นะคะเพิ่นเขียนเลข7กับเลข9ลงนะจ๊ะ
อืมค่ะ
ตัวนี้คือปู่ฤาษีเราเขียนปึ๊บแล้วเขียนเลข7มาจังซี่นะคะเพิ่นเขียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บขานจังซี่แล้วก็เขียนจังซี่จังซี่ คันผู้เมืองเป็นก็ถือผู้เมืองเป็นแต่คนในแถนนำกันนี่เคยอยู่นำกันมาสิบอกกันล่ะสิฮู้เลยนะจ๊ะว่า7 9หนูก็มีโอกาสได้ซื้อลอตเตอรี่ใบอยู่ใบหนึ่งอ้อย2ใบจ้ะ
โอ้ โอ้ ค่ะ
หนูก็ถือไปเลขล่างค่ะ
โอ
ถือเบอร์เงิน้อีกก็ได้เงินอยู่1,800
โอ้ค่ะค่ะแสดงว่าน้องเปิ้ลหมานเนาะโอ้แสดงว่าเลขที่เพิ่นให้มานี่ทั้งล่างทั้งบนเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
นะ จ้ะจ้ะ
แต่ว่าเพียงแต่เพิ่นบอก503นี่เป็นขึ้นเป็น603
แม่นจ้ะแต่เลขออกมาเป็น 603 ค่ะ
โอ้ ค่ะ บาดนี้งวดนี้เพิ่นให้บ่น้องเปิ้ล
งวดนี้เพิ่นก็ให้อีกจ้ะเพิ่นให้มา602เลยพี่น้อง
602
แม่นจ้ะแล้วเพิ่นก็ขีดเส้นใต้อีกคือเก่าเอามาตัวเก่าค่ะจ้ะปอแต่ว่ามา30
อืมมา 30
จ้ะ จ้ะ
โอ้ยค่ะ
ตัวนี้คือปู่คือเพิ่นบอกทุกควงเพิ่นสิบอกตัวนี้ตลอดตัวเดียวตลอด
โอ้
ทุกควง
ทุกควงเลย
จ้ะทุกควงตั้งแต่เล่นมาทุกควงเพิ่นสิบอกตัวนี้เลย
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ติดตามน้องเปิ้ลไว้เนาะ
ค่ะ จ้ะบัดนี้จ้ะป้อน้องสาไอ้หนูฝันหนูมาแต่ไอ้บ้านบกแหละแม่นบ่หนูมาไอ้ฮอดหมู่บ้านยามมื้อแลงเนาะ
ค่ะ
หนูก็มาฝันบัดนี้เอ้าหนูสิเอาดอกไม้มาขึ้นห้องหนูขึ้นห้องแล้วหนูก็ไปฝัน
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่าหมู่หนูได้ฟ้อนแบบม่วนบัดนี้ก็มีไอ้น้องในบ้านเปิดเครื่องเสียงเพิ่นนั่นในรถยนต์นะจ้ะป้อ
ค่ะ
หนูก็ฟ้อนแบบม่วนกับน้องที่เพิ่นเป็นพญาแถนนำกันนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ที่เพิ่นเป็นพญาแถนนำกันนะจ๊ะ
ค่ะ
บัดนี้พากันฟ้อนม่วนบัดนี้ก็มีพ่อใหญ่สองคนที่เพิ่นพ่อใหญ่หนูเองล่ะครับพ่อใหญ่ที่ไอ้เพิ่นจากไปนั่น เพิ่นจากไปนั่นเป็นแถนำกันเป็นพ่อใหญ่นำกันน่ะค่ะคือสายเลือดเดียวกัน เพิ่นมานั่งเพิ่นเสียชีวิตแล้วเพิ่นมานั่งปรบมือให้เพิ่นก็ยิ้ม บัดนี้บ้านเลขที่ที่หนูเต้นอยู่หน้าบ้านกับน้องนั่นมัน602 062คือกันบัดนี้
โอ้062
ค่ะ062ตัวเดียวกันบัดนี้หนูเลยซี้ใส่กับน้องว่าลาวพากันว่าซี้ใส่ไอ้ ป้ายไอ้บ้านเลขที่นั่นพวกหนูว่าแม่นตัวนี้บ่พอแล้วก็พยักหน้าทั้งสองคนนะจ๊ะแล้วก็ตบมือตบมือพวกหนูแล้วก็ยิ้มจังซี้นะจ๊ะ จ้าปอ
คือเว้าง่ายๆคือผีพ่อใหญ่น้องเปิ้น
แม่นจ้ะทั้งสองคน
ที่เสียชีวิตไปหมาดๆว่าหั้น
แม่นจ้ะวางสอง
อ๋อค่ะ
ของไอ้ปลายปีที่แล้ว
โอ้ค่ะบ้านเลขที่เพิ่นก็602
062ตัวเดียวกันค่ะตัวเดียวกันกับปู่ตาบอกปู่ตาบอกปู่ตาบันบกบอกทุกควงมันจะบอก6
062
062ตัวเดียวกันเลขล่างอะ30มันสิขีดใต้เลยค่ะ
ปู่ตานี่เพิ่นบอก602
กับปู่ฤาษีแม่นจ้ะ 062ตัวเดียวกัน
กับ 0 062
จ้ะ062
บอก062ตัวเดียวกัน
จ้ะแล้วก็
แล้วก็ทางล่างนี่ 30
เลขล่างอะ 30 จ้ะ
อ๋อ
บัดนี้บ้านเลขที่ที่หนูกับน้องฟ้อนใส่น่ะก็062คือกัน
โอ
บัดนี้มื้อคืนนี่หลังจากหนูฝันแล้ว
้
มื้อเช้ามาหนูก็มาอ่านแชตน้องชาย
ค่ะ
น้องชายว่าเปิ้นกูฝันมึงมาเขียนเลขใส่มือให้กู06หมอนว่า
โอ้ 06
หนูก็เอ้า กูฝันว่ามึงฟ้อนกูก็เลยควบมึงมามึงเขียนเลขใส่มือกูนั่น06ให้กูหมอน้องกันว่า
โตแดงบ่น้องเปิ้น
โตแดงในมือมันว่าจังซี่มันแชตมาเอ้ามึงคือสิฝันคือกันกับกูแท้ เปิ้นว่า
โอ้ค่ะความฝันตรงกันเลย
กูน่ะฝันกูก็ซี้ใส่ อ่า ตอนนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจในการรับชมนะจ๊ะพ่อเนาะแต่เปิ้นก็อยากให้ถือสุขุสุคนล่ะพี่น้อง
ค่ะ อ้าวสาธุสาธุเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สาธุ ขอจ้า ขอให้พ่อพญาแถนทั้งพ่ออิงอิตาพ่อองค์อินทั้งหลายนะคะทุกพระองค์จงสอนดลบันดาลให้ผู้ที่ FC ทางบ้านนี่ฟังจงมีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะหนูบ่แพงเนาะค่ะหนูอยากให้มีโชคมีลาภกันนะจ๊ะพ่อหนูอยากโปรดจากภายสุคน
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุน้องเปิ้น
ความหวังของคนจนเฮาก็คือถูกหวยพี่น้อง
แม่นค่ะคันถูก
จ้ะ
FC ทางบ้านก็บ่ลืมน้องเปิ้นคือเก่าเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องเปิ้นนี่เคยให้โชคกับ FC ช่องเฮานี่มาหลายครั้งแล้วเนาะน้องเปิ้นเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานเนาะ
ค่ะ แต่ก่อนหนูงวดก่อนหนูก็สิได้เอฟอยู่จ้าปอแต่ว่าหนูบ่สามารถมาได้เพราะว่าหนูติดงาน
โอ้ค่ะบ่เป็นหยัง
หนูอยากมาบอกอยู่เพราะว่ามันนั่น
คันมาบ่ได้นี่เดี๋ยวติดต่อทางโทรศัพท์เลยเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะเอาจั่งซั้นจ้ะเพราะว่า
ค่ะเพื่อให้ท่านผู้ชม
งานหนูมันติดต่อกันนะจ้ะปอหนูก็บ่สามารถ
ค่ะ
รับปากจ้าปอได้ว่าหนูว่างมื้อใดจั่งซี้นะ
ค่ะเพราะว่าน้องเปิ้นนี่เพิ่นก็สิไปรำแถนอยู่เรื่อยเนาะน้องเปิ้นเนาะช่วงนี้คือถือว่าเป็นช่วง
เพราะจ้ะ จ้ะ ไปวันเว้นวันจั่งซี้นะค่ะบางเทื่อก็พักสองมื้อไปจั่งซี้นะคะเพราะว่าหนูก็พักผ่อนเพียงพอนะจ้ะปอมันก็ธรรมดาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่งานเข้ามาเรื่อยๆเนาะน้องเปิ้นเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่เพิ่นสิรำแถนอยู่เรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ หนูก็บอกของรักษาหนูล่ะว่าให้
ค่ะ
FC ทุกคนจงมีโชคมีชัยนำกันนะคะ
โอ้สาธุ
คันบุญนำอยู่บุญสู้นำซอยก็สิถือนำกันเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลาย
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุจ้ะ แต่ว่าก็ขอบคุณ FC ที่เพิ่น มีน้ำตามีเมตตาที่เพิ่นยังติดตามเปิ้นอยู่ที่เพิ่นหวังดี
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอให้ถือหวยรวยเบอร์นำกันเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
สาธุสาธุสาธุน้องเปิ้นอ้าวค่ะ
สาธุจ้ะ ขอให้ช่องจ่าป้อถือสุขคนสุขทุกคนนะจ้ะ FC จ้ะ
ค่ะสาธุสาธุเนาะน้องเปิ้นเนาะถือว่าในรอบปี67เนาะน้องเปิ้นเนาะที่น้องเปิ้นเริ่มมาให้โชคท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
FC ทางบ้านอีกเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ แม้แต่ของเปิ้นเองปีนี้ว่าคิวงานเต็มเลยนะจ่าป้อไม่มีเวลาว่างจนของหนูต้องบ้าไว้เดือนปีหน้าคือเอา
ค่ะโอ
<laughs> จนต้องขอ
้ ค่ะค่ะค่ะ
ต้องขอไอ้
ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณน้องเปิ้นที่สละเวลามาให้
ขออาจารย์มาไป
FC เราเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ พอดีกำลังตื่นนะพี่น้องเอ้ยก็มารับลูกนำพอดีก็อยากเบ้อๆแหน่จ้ะ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะน้องเปิ้นขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะ06230ค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ที่ผีพ่อใหญ่มาซี้ ใส่บ้านเลขที่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็มาตรงกันกับเลขที่ ปู่เขียนให้น้องเปิ้นพอดีค่ะท่านผู้ชม062คือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็06นี่ก็เป็นตัวเลข ของน้องชายน้องเปิ้นค่ะที่ฝันว่าเห็นเลขในมือตัวสีแดงจึ่งคืงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะในมือของน้องเปิ้นค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ